เปลี่ยนจากเขาใหญ่ให้กลายเป็นญี่ปุ่น Muji Festival สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งาน Muji Festival ซึ่งปีนี้นะคะเราได้มาจัดกันที่ทองสมบูรณ์คลับเขาใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จะรวบรวมทั้งศิลปินไทยและศิลปินญี่ปุ่น รับรองเลยนะคะว่าจะสนุกและมันมากๆเลยล่ะค่ะ งานปีนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ เวทีด้วยกันนะคะ เวทีแรกก็จะเป็นดาราจูกุ เวทีที่สองก็จะเป็นชิบูย่า เวทีที่สามก็จะเป็นซากุระและเวทีสุดท้ายก็คือม่วนคันเซ็นนั่นเองค่ะ ค่ะและในครั้งนี้นะคะ ทาง VL Sound and Light ก็ได้รับความไว้วางใจจากทาง Muji Festival นะคะ ให้ดูแลและรับผิดชอบในส่วนของเวทีดาราจูกุ ด้านหลังนี้เองค่ะ พี่แบงค์คะช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของงานนี้หน่อยค่ะ
ก็ Muji Festival ปีนี้เป็นปีที่ สาม เราก็ทำตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงปัจจุบัน ก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ที่สนามแม็ก แล้วก็ย้ายมาจัดที่ทองสมบูรณ์ครับ
ค่ะ ในปีนี้นะคะ พี่แบงค์เนี่ยได้รับผิดชอบในส่วนไหนบ้างคะ
หลักๆก็จะเป็น main stage ดาราจูกุทั้งหมด ก็จะมีทั้ง พี เอ main พี เอ main delay แล้วก็ stage โครงสร้างแสงเสียงจอ แอล อี ดี
โจทย์หรือความท้าทายของงานนี้ค่ะ คืออะไรคะพี่
ก็หลักๆตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพื้นที่ความต่างระดับของพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการตั้ง stage ในระยะระดับที่สูงต่ำไม่เท่ากัน ก็พื้นที่ลาดเอียงที่เราวัดหลักๆ ก็คือเราดึงพื้นที่จากซ้ายและขวาเข้ามาที่ center แล้วเราก็วัดระดับทุกๆ ห้า เมตร โดยใช้เลเซอร์ ในการยิงระดับสูงและต่ำที่ห่างกัน
ค่ะ แล้วในส่วนของการ support ศิลปินนะคะ ทางเราเนี่ยมีการ support ยังไงบ้างคะพี่
ก็เราจะมี technical support อยู่บน stage อยู่ประมาณ ห้า คนครับผมก็จะคอย support ศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ band gear ในเรื่องของไมค์ wireless หรือ in-ear ต่างๆ ในส่วนของ sound กลางก็จะเป็นพี่แม็ก พี่แม็กก็จะดูแลโอเปอเรเตอร์ในส่วนของระบบเสียงเทคนิคต่างๆ กับทาง sound ศิลปินที่จะมา on เอง ในส่วนของ lighting ก็จะเป็นพี่บอส พี่บอสก็เหมือนกัน จะดูเรื่องระบบ system ต่างๆ แล้วก็โอเปอเรเตอร์สำหรับวงที่ไม่มี operator lighting มาด้วย
ค่ะและในตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับผู้ที่รับผิดชอบหลักของเวทีนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่เขามาแนะนำตัวให้เรารู้จักกันก่อนนะคะ
ครับ สวัสดีครับผมบอล VL Sound Light นะครับ
การจัดงาน Muji Festival ของปีนี้ค่ะ
ครับ
โจทย์ที่ยากที่สุดของปีนี้คืออะไรคะ
อ่า จริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ Muji Festival ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สามแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็คือครั้งที่สามเนี่ยมันสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือครั้งเนี้ยเราย้ายสถานที่ นะครับจากที่เก่าเนี่ยมาที่ใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเก่าเยอะมาก ซึ่งจากหน้าเวทีจนไปถึงด้านหลังสุดเนี่ยระยะทางประมาณร่วมๆเกือบสองร้อยกว่าเมตรนะครับ ก็โจทย์ที่ยากที่สุดก็คงเป็นหนึ่งก็คือเรื่องของการออกแบบระบบเสียงเพื่อให้ cover พื้นที่ทั้งหมด แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องของลม ซึ่งสถานที่เนี่ยลมค่อนข้างแรงมาก ลมแรงจนถึงขั้นแบบเสียงวูบวาบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างท้าทายที่สุดในงานนี้
แล้วพี่บอลมีวิธีการแก้ไขปัญหาและรับมือตรงเนี้ยยังไงบ้างคะ
จริงๆปัญหาที่นี่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องลม เรื่องของระดับของพื้นที่ของสถานที่ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นในการทำงานที่นี่คือในเรื่องของอย่างแรกเลยก็คือการวัดพื้นที่ก่อนนะครับระดับในการวัดพื้นที่เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า slope มันอะไรยังไงเท่าไหร่ เพื่อจะได้มาออกแบบการแขวนลำโพงให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ สถานที่เนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยจะใช้จำนวนลำโพงค่อนข้างเยอะ ในการที่จะ coverage พื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ
ก็หลักๆสิ่งที่ยากในเรื่องของตอนแรกเลยที่บอกก็คือพื้นที่สองออกแบบไงให้มัน coverage พื้นที่นะครับแล้วก็ดาบสุดท้ายเลยที่ต้องมาเจอก็คือลม ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็จะมีเสียงที่วูบวาบมาก แต่ว่าจากการที่เราดีไซน์ระบบเนี่ยและระยะในการฟังหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือดีไซน์ความสูงของลำโพงที่มันเหมาะสมเนี่ยก็มีวูบวาบบ้างแต่เล็กน้อย ยังทำงานได้อยู่ ยังทำงานได้โดยแบบไม่ได้มีปัญหาครับถ้าเมื่อวานเนี่ยได้มาดูการ alignment เนี่ยทีมของเราเนี่ยโดย Mac วี แอล เราเนี่ยคือ Mac จะวางไมโครโฟนไว้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว หลายคนอาจจะงงเฮ้ยทำไมถึงใช้เยอะ คือเราแบ่งเป็น part ชุดช่วงข้างหน้า ตั้งแต่ระยะหน้าจากหน้าเวทีถึงประมาณ สี่สิบห้า เมตร อ่าและอีกช่วงนึงแต่คือตั้งแต่ ห้าสิบ เมตร จนไปถึง หนึ่งร้อย เมตรนะก็คือช่วงละ สิบสอง ตัว นะครับเมื่อวานอย่าง Mac Alignment เนี่ย Mac ก็จะ Alignment โดยลำโพงชุด Main พี เอ ของเราเนี่ย จะแบ่ง unit ออกเป็นสอง cluster ก็คือ cluster ชุดล่างและ cluster ชุดบน cluster ชุดบนเนี่ยจำนวนลำโพงแปดใบ cluster ชุดล่างจำนวนลำโพงสิบใบที่ต้องแบ่งเพราะอะไรช่วงด้านหลังเนี่ย Mac เขาก็จะมีการ alignment เพื่อปรับย่านโทนเสียงแหลมเพื่อให้มันใกล้เคียงกับด้านหน้ามากขึ้นก็เราคาดหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับบรรยากาศหรือเสียงที่มาจากการแสดงของศิลปินเนี่ยที่ใกล้เคียงกันมากขึ้น